ช่วงกินเที่ยว Around the World
เที่ยวตาม NICK Good Trip Go สัปดาห์นี้ครับ Nick Lenghong ก็ยังคงพาทุกท่านเนี่ยเที่ยวทิปกันอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงวิกฤตโควิดกันอยู่นะฮะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยใส่แมสเวลาเดินทางออกไปไหนด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะคอนเซ็ปต์ของการเดินทางของเราพ่อลูกเล่งหงนั่นก็คือวิวอลังการล้านแปดสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะจ๊ะเราจะพาทุกท่านครับไปขึ้นเขาทิตลิสกันนะฮะการเดินทางท่องเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงกันบ้างเราเริ่มต้นจากการเนี่ยนั่งรถนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปที่เทือกเขาทิตลิสนั่นเองในระหว่างทางที่เราเดินทางไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพความสวยงามระหว่างสองข้างทางนะครับที่เป็นสีขาวโพลนแล้วก็เป็นสีเขียวหญ้าแถมยังมีสถาปัตยกรรมมากมายนะครับที่สวยงามตามบ้านเรือนต่างๆหรือว่าเราจะได้ผ่านหมู่บ้านเล็กๆเทือกเขาความสวยงามที่เราจะได้ดื่มด่ำไปในระหว่างที่เราเดินทางไปนั่นเองนะฮะแล้วพอถึงที่นั่นนะครับเราอย่างแรกเลยนั่นก็คือเราต้องไปซื้อตั๋วทำอะไรให้ถูกต้องนะฮะพอเราซื้อตั๋วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยการเดินทางขึ้นไปครับเราต้องขึ้นกระเช้าถึงสองอันด้วยกันกระเช้าแรกเนี่ยเป็นกระเช้าที่เขาสามารถจุคนได้เยอะมากๆเกือบ สามสี่สิบ คนเลยนะกระเช้าอันนี้สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาหลังจากที่เราเดินทางขั้นแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปรอในขั้นที่สองต่อไปขั้นที่สองเนี่ยเขาก็จะจุคนได้น้อยลงนิดนึงเพื่อที่จะเดินทางไปสู่ด้านบนนั่นเองนะฮะพอเราขึ้นไปสู่ด้านบนของเขาทิตลิสแล้วเนี่ยในกระเช้าที่สองเนี่ยความตื่นเต้นแรกที่เราจะเห็นคือเราจะเห็นวิวที่แบบเริ่มเป็นหมอกไปหมดแล้วคือในระหว่างที่เรานั่งกระเช้าเนี่ยเราจะเห็นวิวที่เป็นหมอกไปหมดแล้วแทบไม่เห็นอะไรเลยเรียกได้ว่าเป็นสีขาวโพลนแบบโพลนขาวแบบไว้แบบสวยงามจริงๆนะแล้วก็เห็นเนี่ยภูเขาเนี่ยเห็นแค่แบบเหมือนเป็นเทาๆนิดเดียวเองอะแทบไม่เห็นเลยอะปลายๆเท่านั้นเองแต่ความสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าพอเราขึ้นไปสู่ด้านบนดิกิจกรรมมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นห้องที่ขายของนะเครื่อง souvenir ทุกอย่างมีหมดเลยนะตรงนี้นะครับแต่พอเราเดิน exit ออกไปด้านนอกเนี่ยเราจะออกไปเหยียบเขาบนยอดเขาแบบแท้จริงแล้วท่านผู้ชมเขาก็จะมีหลายโซนนะฮะเพราะว่าบนเขาทิตลิสเนี่ยคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาแบบเขาสามารถเล่นสโนว์บอร์ดได้โดยที่ไม่มีคนดูแลได้แต่เราไม่ใช่เราเป็นนักท่องเที่ยวเราจะไม่สามารถเล่นสโนว์บอร์ดแบบที่เขาเล่นได้เพราะอันตรายมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขึ้นกระเช้าหรือเรานั่งกระเช้าอยู่เนี่ยถ้ามองดีๆเราจะเห็นคนเล่นสโนว์บอร์ดจากข้างบนเขาทิตลิสอ่ะแล้วก็ลงมาจนถึงพื้นข้างล่างอ่ะโดยการลงมาโดยการที่ไม่ได้กลับจากกระเช้าอ่ะเขาลงมาจากสโนว์บอร์ดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราจะได้เห็นนั่นเองนะฮะแล้วก็ไปถ่ายภาพกันเยอะๆเขาจะมีโซนหลายโซนที่เป็นโซนชมวิวมากมายตรงนี้ถ้ายืนอยู่ตรงนี้เราจะได้เห็นเขาลูกนี้เขาจะมีคำอธิบายเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับรวมถึงถ้าคุณอยากไปดื่มด่ำบรรยากาศอยากปิกนิกกินข้าวอยู่ข้างบนที่เขาทิตลิสเนี่ยเขาจะมีโซน outdoor ที่ให้เรานั่งเนี่ยอยู่บนเขาทิตลิสแล้วก็สามารถ enjoy ไปกับพวกอากาศของเขาได้รวมถึงอาหารที่เราเตรียมมานั่นเองนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวิวที่เรามานั่งทานอาหารกลางวันวันนี้ บอกเลยว่าบนยอดเขาทิตลิสสวยงามมากดูสิครับ ว้าว
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะ เขายังมีโซนที่เรียกว่าเป็นสะพาน เขาเนี่ยต่อสะพานออกไป เพื่อที่จะให้เราอะไปยืนอยู่บนเหว และให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเรายืนอยู่บนเหวเนี่ย feel มันจะมาไหน แล้วสะพานที่เราเดินไปเนี่ยพื้นนี่เป็นรูหมดเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าเวลาในระหว่างที่เราเดินไปเนี่ย การที่เรายืนอยู่บนเขาทิตลิสในความสูงขนาดนั้น ลมมันจะแรงแบบแรงมาก แล้วมีให้เกาะแค่นี้กับพื้นโล่งๆ นี่คือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่นิกได้ไปเหยียบบนเขาทิตลิสนิกพูดเลยนะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์อากาศดีจริงๆ แล้วก็ภูมิประเทศสวยงามจริงๆ อยากให้เชิญชวนนะ ถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสอย่าลืมไปนะครับ กับเขาทิตลิสนะฮะ ฝากไว้ด้วยกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม
สนุกสนานและอิ่มเอมไปกับความสวยงามของยอดเขาทิตลิสแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผ้าเบรกเบนดิก มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เราพ่อลูกเล่งหงมาทุกสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับร้านเครนั่นเองตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอยสอง แวะมาทานกันได้นะครับ